เรียกได้ว่างานนี้นะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยครับแทบจะไม่ได้พักเลยครับเรื่องนี้เกิดขึ้นจากข้อสั่งการของนายเสถียรเจริญเหรียญครับผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่เน้นย้ำเลยนะครับว่าให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันการลักลอบแรงงานต่างด้าวที่จะหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดด้วยครับซึ่งฝ่ายปกครองหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกครับได้มีการนำกำลังร่วมจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาขณะที่หลบซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ที่รกครึ้มเลยทีเดียวครับบริเวณตำบลห้วยทรายอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยก็พบว่าเป็นชายเจ็ดคนหญิงห้าคนรวมทั้งหมดสิบสองคนครับทำการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายผู้ต้องหาเนี่ยก็ไม่พบว่าสูงเกินตามกำหนดแต่อย่างใดครับก่อนจะมีการจัดทำประวัติทั้งหมดเอาไว้จากการสืบสวนนะครับก็ทราบว่าทั้งหมดเนี่ยเดินทางมาจากย่างกุ้งและยะไข่ครับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเพื่อลักลอบข้ามแดนผ่านทางช่องทางธรรมชาติเพื่อที่จะเดินทางต่อครับไปทำงานยังประเทศมาเลเซียแล้วก็มีการจ่ายค่าจ้างนะครับในการนำพาให้กับนายหน้าชาวเมียนมาเนี่ยคนละถึง สองหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวครับขณะนี้ก็รอนายหน้ามารับตัวนะครับแต่ว่าถูกจับกุมได้เสียก่อนครับก็จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยส่งไปที่สถานีตำรวจภูธรคลองวานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ